ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อย วันนี้มีเด็กมาช่วยเด็กเกเรไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วทุกคน
อืม
<laughs> ก็คือนี่น้องพอใจนะ เป็น ลูกของเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับพอดีเธอเข้ามาเล่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่เห็นไหม ชายผ้าสีดา
บ้านอะไรคะ
ต้นอันเนี้ย
จะเป็นลูกของ
เขาเรียกว่าชายผ้าสีดา ชายผ้าสีดานะเขาเรียก อย่าไปดึงนะ แพงนะพอใจ
ไม่ได้ดึงค่ะ
เป็นหมื่นนะคะ <laughs> กว่าจึงไอเนี่ยเขาโตเร็วนะเขาโตเร็ว
ไม่ได้ดึงค่ะ
เนี่ยนะทุกคนพานี้นะพามาอัปเดต บรรยากาศในสวนนะครับ มันก็มีทั้งงานอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ สุมทุมอะไรกองอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้เก็บเป็นที่เป็นทางนะทุกคนนะ เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เก็บเป็นที่เป็นทางแล้วก็ ทางมุมนี้ด้านนั้นก็คือ เนี่ย ก็คือปิดกำแพงนะครับ
มีต้นสีแดงด้วย
ปิดกำแพงเพราะว่าตรงนั้นฝั่งโน้นจะมีคนมาเช่านะครับ ก็ปิดกำแพง เลมอน พวกเนี้ยนะครับเลมอนพวกเนี้ยคือ มันโอเวอร์โดสปุ๋ยนะครับ มันก็เลยผิวเสียผิวไม่ดีนะฮะ มันโอเวอร์โดสปุ๋ย
น่าคืออะไรคะ
นะครับ หิน เนี่ยนะฮะงานก่อสร้างอะไรก็กำลังจะ เริ่มจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่จะเสร็จก็กำลังเพิ่งเริ่มนะฮะ ทุกคน เลมอนอะไรต่างๆเนี่ยเสียดาย
โอ้อันนี้ลูกใหญ่มาก
มันเกินปุ๋ยมันเกินขนาดนะครับทุกคน
เล็ก
ปุ๋ยมันเกินขนาดแต่พอบีบเข้าไปมันแข็งๆอ่ะมันเหมือนไม่มีน้ำอ่ะ เสียหมดเลย เนี่ยต้องเอาไปทำอย่างอื่นโอ้ยุง นี่นะก็ พามาเดิน ดูพามาเดินดูสวนพามาเดินดู อะไรต่างๆนะ เนี่ยนะครับ เอาเลยครับ ตามสบายเลย
อุ้ย
ก็ เขาก็มาทำกำแพงมาอุดกำแพง นะฮะมาอุดกำแพง เตรียมสถานที่ปล่อยเช่านะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะมาเข้า ตรงนี้แทน ทุกคน ก็จะมาเข้าตรงนี้แทน เนี่ย
สนุก
ก็จะมาเข้าตรงนี้แทน ด้านนี้ก็คือ เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี เนี่ยทุกคนถ้าใครอยากได้อีพิภูฉีกนะฮะก็ทักมานะครับจะตัดไปให้สักท่อน แต่ต้องออกค่าส่งเองนะ เนี่ยครับ ใหญ่ๆเลยนะดูเขาเลื้อยขึ้นทุกคน ดูเขาเลื้อยขึ้นใหญ่ๆทั้งนั้น อีพิภูฉีก ดูเขาเลื้อยขึ้นไปข้างบนเลยนะทุกคน เลื้อยขึ้นไปข้างบนเลย ตรงนี้ด้านนี้จะเป็น พวงชมพู พอใจรู้จักพวงชมพูไหม เนี่ยพวงชมพูพอใจ
ฮะ
รู้จักพวงชมพูไหม ต้นเนี้ยชื่อพวงชมพู
ความสุข
ใช่ ก็ชื่อพวงชมพู
เอาไปหาคุณย่าก่อนนะจ๊ะ
ได้ นี่ดูเธออยากเล่น นี่ก็ผู้ช่วย นี่ก็ผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง นี่ก็ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง นี่แหละทุกคนก็พามาดูบรรยากาศ ที่เขียวนะเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นวันนี้ไม่ได้เดินไปในโซนข้างหน้าเลยนะฮะ ว่าแล้วก็พา เดินไปดูในโซนข้างหน้านะทุกคนนะ เพราะว่าแบบโซนข้างหน้ามันมีการปรับปรุง เนี่ยดูทุกคน แบบหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ ยังไม่ได้เก็บเข้ารูปเข้ารอยอะไรต่างๆ มันยังระเกะระกะอยู่ไปทั่วเลยนะทุกคน มองไปตรงไหนมันก็รกหูรกตาไปหมด เนี่ย ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะฮะทุกคน ปรับเปลี่ยนไป นะครับ ก็ค่อยๆทำไป นะฮะ ตัวนี้ก็คือจะปล่อยให้เขาเลื้อย ขึ้นให้มันเต็ม จะปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นหลังคาให้มันเต็ม ก็จะเป็นแบบ หลังคาใบไม้ อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็มาอัปเดตให้เห็นเพียงเท่านี้นะคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะโอเคครับสวัสดีครับ